ก่อนปลดอุปกรณ์นะครับ อันนี้ซีเรียสนะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้ทุกครั้งนะ เขาจะมีจุดๆๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกถอด กดถอดก็เหมือนกับ Safe Remove นะครับ บนคอมพิวเตอร์ ข้อมูลตรงนี้จะไม่เสียหาย แล้วก็เวลาเราเอา ยู เอส บี ตัวนี้มาปลั๊กอีกที เขาจะ detect เขาจะเด้งทันทีนะครับ กดถอดตรงนี้ สักครู่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ถอดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแล้ว อันนี้คือวิธีการดึง ยู เอส บี ออกแบบปลอดภัยนะครับ ทำแบบนี้ทุกครั้ง ถ้าเราไม่ทำแบบเมื่อกี้นะครับ เวลาที่เราดึงออกเลยแล้วเราเสียบอีกทีนึง เขาจะไม่เจอนะ เขาจะไม่เด้งอุปกรณ์ให้เราแบบนี้นะครับ นี่มาแล้วนะครับ เนี่ยพื้นที่ขึ้นมาแล้ว ยู เอส บี แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราเสียบมันไม่ขึ้น ไม่ต้องตกใจนะ ก็ต้องรีสตาร์ทเครื่องโทรศัพท์รอบนึง แล้วค่อยมาทำการเสียบ ยู เอส บี เข้าไปอีกครั้งนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ